ไม่รู้ว่าต้องดวงดีขนาดไหนสำหรับเลิ่กลั่กอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังที่ล่าสุดรับทรัพย์เต็มๆ 11 ล้านบาท หลังถูกลอตเตอรี่งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 จำนวน 5,787 ใบแมทสิทธิโชคอินทสุดและมดนิสารัตน์อินทสุดหรือว่าเลิ่กลั่กอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเจ้าของช่อง TikTok ที่มีผู้ติดตามกว่า 8 ล้านได้ออกมาเปิดใจกับข่าวสดออนไลน์หลังจากถูกลอตเตอรี่งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 จำนวน 5,787 ใบมูลค่ารวม 11,594,000 บาทแมทสิทธิโชคกล่าวว่าตนถูกรางวัลกับลอตเตอรี่พลัสงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 ถูกทั้งหมด 5,787 รางวัลมูลค่ารวม 11,594,000 บาทจริงเป็นการถูกลอตเตอรี่จริงไม่ใช่คอนเทนต์ซึ่งถ้าหากเป็นคนอื่นถูกรางวัลหลายคนก็คงจะเชื่อแต่เพราะพอมาเป็นเพจของตนก็เข้าใจได้ที่หลายคนจะไม่เชื่อเพราะว่าเราเป็นเพจที่ชอบทำคอนเทนต์สนุกสนานอยู่แล้วแมทบอกว่าโดยปกติผมก็เป็นคนที่ชอบซื้อเลขอยู่แล้วแต่หลายคนอาจจะไม่ทราบซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยถูกมาแล้วกว่า 10 ครั้งแต่ว่าครั้งนี้ถูกเยอะที่สุดเนื่องจากว่าไปไหว้ไอ้ไข่ที่วัดสมหวังวนารามหลวงพ่อสมหวังตำบลประดู่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็มักจะสมหวังทุกครั้งในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนอกจากจะไหว้ไอ้ไข่จุดธูปได้เลข 91 แล้วก่อนหน้านี้เมื่อ 10 วันก่อนผมก็เพิ่งจะซื้อรถป้ายแดงและเลขทะเบียนป้ายแดงก็เป็นเลข 91 ต่อมาก็ฝันอีกว่ารถคันนี้จะให้โชคลาภประกอบกับเพิ่งไปดูหมอดูมาบอกว่าดวงดีเป็นการฟันธง4ชั้นก็เลยเชื่อมั่นในเลขนี้จึงตัดสินใจซื้อไปประมาณ 5,000 กว่าใบและเลข 19 อีก 1,000 ใบรวมๆแล้วประมาณ 6,000 ใบซึ่งที่ผ่านมาไม่เคยซื้อเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยแต่ไม่รู้ครั้งนี้อะไรดลใจให้ซื้อและสุดท้ายก็ถูกรางวัลจริงในตอนที่ถูกรางวัลตนยังไม่เชื่อเลยว่ามันคือเรื่องจริงจนกระทั่งพี่น็อตเจ้าของลอตเตอรี่พลัสโทรมาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินมาให้ซึ่งในขณะนั้นกำลังตกปลาอยู่ที่กลางทะเลอยู่เลยสุดท้ายทางด้านลอตเตอรี่พลัสก็โอนเงินที่ถูกรางวัลเข้ามาให้เรียบร้อยแล้วทั้งนี้จึงอยากฝากบอกทุกคนว่าเวลาซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อตามจำนวนที่เราไหว อย่าไปคาดหวังว่าในการซื้อทุกครั้งมันจะถูกทุกครั้งเพราะที่ผ่านมาตนก็ถูกบ้างแหละไม่ถูกบ้างแหละประกอบกับตนไม่ได้ซื้อจำนวนมากขนาดนี้ทุกงวดเพียงแค่รู้สึกว่างวดนี้เชื่อมั่นในเลขนี้ก็เลยตัดสินใจซื้อและเงินจำนวนที่นำมาซื้อก็เป็นเงินที่ตนแบ่งมาจากการทำงานก็อยากให้ทุกคนมีวิจารณญาณในการซื้อเพื่อไม่ให้ตัวเองเดือดร้อนด้วยขณะที่มดนิสารัตน์กล่าวว่าตนไม่รู้เลยว่าพี่ชายซื้อเลขอะไรเพราะว่าเป็นเคล็ดว่าจะไม่บอกกันแต่มารู้อีกครั้งตอนที่พี่ถูกลอตเตอรี่ก็รู้สึกตกใจมากและไม่คิดว่าจะซื้อเยอะขนาดนี้ด้วยหลังจากนี้เราก็ยังคงทำเพจและคอนเทนต์ที่สนุกสนานสร้างสรรค์เรายังคงทำงานหนักต่อไปเรื่อยๆทั้งนี้หากใครอยากไปมูตามเลิ่กลั่กแล้วก็อยากรวยเป็นเศรษฐีหน้าใหม่วันนี้เราจะพาไปดูกันว่าวัดสมหวังวนารามหรือวัดหลวงพ่อสมหวังอยู่ที่ไหนแล้วมูยังไงถึงจะปังวัดสมหวังวนารามหรือวัดหลวงพ่อสมหวังตั้งอยู่ริมสายน้ำของชุมชนตำบลวัดประดู่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีสำหรับเรื่องราวของวัดสมหวังวนารามดั้งเดิมชาวบ้านในตำบลวัดประดู่ต้องการให้มีวัดไว้เพื่อประกอบกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาจึงได้ร่วมกันบริจาคที่ดินเพื่อจัดสร้างวัดขึ้นมาโดยครั้งนี้ได้นิมนต์หลวงพ่ออ้วนธิรปัญโยจากวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐมมาดำเนินการเมื่อครั้งกระนั้นยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่แล้วต่อมาหลวงพ่ออ้วนก็มรณภาพสำนักสงฆ์ก็ขาดการดูแลจนถึงในปี 2524 ก็มีหลวงพ่อประมวลโพธิวโรธุดงค์มาปักกรดบริเวณนี้ชาวบ้านจึงได้นิมนต์ท่านให้จำพรรษาและก็พัฒนาสำนักสงฆ์จนได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2537 ถึงทุกวันนี้และหลวงพ่อประมวลโพธิวโรเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดสมหวังวนารามภายในวัดสมหวังวนารามหรือวัดหลวงพ่อสมหวังเริ่มเจริญรุ่งเรืองขึ้นสำหรับจุดเด่นของวัดสมหวังวนารามก็คือมีดหม้อขนาดใหญ่เพื่อให้ญาติโยมตั้งจิตใจอธิษฐานเพื่อขอพรเชื่อว่าจะสมหวังทุกประการแล้วก็เข้าไปกราบบูชาองค์พระพุทธรูปเรียกว่าหลวงพ่อสมหวังพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของชาวบ้านตำบลวัดประดู่และขอพรได้เช่นเรื่องความก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือขอให้สอบผ่านเพื่อเข้ารับราชการนอกจากนี้ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สามารถขอพรได้เช่นกันนั่นก็คือไอ้ไข่ขอเรื่องโชคลาภและองค์เทพพระแม่ปารวดีพระศิวะมหาเทพและเทพสมหวังขอพรเรื่องการค้าการลงทุนทำธุรกิจต่างๆครั้งนี้ขอให้ทุกท่านสมหวังดังใจปรารถนาตามชื่อวัดสมหวังวนาราม